โอ้ยอย่าว่าแต่ สามพัน เลย ผมอยากให้คนละหมื่นด้วยซ้ำไป หากว่าเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทตามที่กระทรวงพมชงขึ้นไปใหม่เนี่ย หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าพมเราเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลย แม้เรื่องเข้าไปที่ครม.แล้ว
สัญญาณดีในกลุ่มผู้สูงอายุต้องบอกว่าร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปบำนาญถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาทไม่ต้องพิสูจน์ความจนและที่สำคัญเตรียมความพร้อมกางกระเป๋ารอการโอนเงินแต่จะได้วันไหนได้กี่โมงได้เมื่อไหร่เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้ามาแล้วค่ะคุณผู้ชมชงครม.แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างสำนักงบประมาณดูในเรื่องของงบประมาณนะคะแล้วก็กรมบัญชีกลางรวมไปถึงกระทรวงการคลังด้วยจากเดิมค่ะการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปัจจุบันยังคงได้รับสิทธิ์นะคะในส่วนของขั้นบันได หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปี รับอยู่ที่ หกร้อย บาท เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปี รับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปี รับอยู่ที่ แปดร้อย บาท เก้าสิบ ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท หากบำนาญถ้วนหน้าผ่านจริงๆนะคะคุณผู้ชมอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท โดยไม่ต้องพิสูจน์ความจนทุกช่วงวัยจะใช้งบประมาณอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาท แล้ว สามพัน บาทจะได้หรือไม่ได้แน่นอน หนึ่งพัน บาทรอคอยความชัดเจนมีความชัดเจนจากคุณวราวุฒิศิลปอาชาด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ตัวเนี่ยนะครับโอ้ยอย่าว่าแต่ สามพัน เลย ผมอยากให้คนละหมื่นด้วยซ้ำไป หากว่าเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทตามที่กระทรวงพมชงขึ้นไปใหม่เนี่ย หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าพมเราเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลย แม้เรื่องเข้าไปที่ครม.แล้ว
ก็มีการพูดคุยถึงเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุกับผู้สูงอายุด้วยนะครับ ในขณะที่ฝ่ายค้านเนี่ยก็เสนอร่างพระราชบัญญัติบำนาญพื้นฐานถ้วนหน้าที่จะให้ผู้สูงอายุได้เงินเนี่ย
ถูกต้องครับ
สามพัน บาทต่อเดือนมาที่นายกรัฐมนตรีแต่นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ก็ปัดตกไปทราบมาว่าก่อนหน้านี้ก็มีการส่งหนังสือมาถามความเห็นทุกกระทรวงทุกหน่วยงานแล้วนี่มองยังไงครับ
คือโดยส่วนตัวเนี่ยนะครับโอ้ยอย่าว่าแต่ สามพัน เลย ผมอยากให้คนละหมื่นด้วยซ้ำไป เพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจวันนี้เงินทุกบาททุกสตางค์ล้วนแล้วแต่จะช่วยบรรเทาภาระพี่น้องประชาชนได้ ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราอย่าคิดแต่รายจ่ายอย่างเดียว ต้องคิดถึงรายได้ของภาครัฐด้วยเช่นกัน เอาว่าที่กระทรวงพมของเราเนี่ยส่งให้กับส่งให้กับทางครม.ในขณะนี้ คือเป็นโครงการที่ให้เงินของผู้สูงอายุเนี่ย หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้านะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยเป็นขั้นบันได หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน บาทนะครับที่ยังไม่ถ้วนหน้าเนี่ยใช้เงินเกือบแสนล้านแล้วนะครับถ้าหากว่าเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทตามที่กระทรวงพมชงขึ้นไปใหม่เนี่ย หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าจะเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ แสนเจ็ดหมื่น ถึง แสนแปดหมื่น ล้านบาท ยังอยู่ในวิสัยที่ถ้าหากว่าจะกระเบียดกระเสียนกันจริงๆน่าจะยังพอไหวแต่คงต้องดูความเห็นจากสำนักงบนี่คือแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับถ้า สามพัน บาทก็ลองคูณสามเข้าไป หนึ่งพัน บาทใช้เงินแสนแปด สามพัน บาทนะครับ แปด สาม ยี่สิบสี่ ห้าแสนกว่าล้านเกือบหกแสนล้าน ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีเงินถุงเงินถังผมไม่ขัดข้องเลยอย่างที่เรียนอย่าว่าแต่ สามพัน เลย หนึ่งหมื่น บาทผมก็อยากจะให้แต่วันนี้เรามีข้อจำกัดทางด้านงบประมาณฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ สามพัน บาทไปแล้วมันไปก่อปัญหาให้เกิดขึ้นในวงอื่นที่จะต้องใช้งบประมาณเนี่ยผมคิดว่าเราไปทีละขั้นตอนน่าจะดีกว่าในอนาคตไม่แปลกใจครับถ้าหากว่าประเทศไทยเราเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วมีเงินงบประมาณเพียงพอที่จะให้ได้ สามพัน บาทพม.เราเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยแม้แต่วันนี้เราก็เห็นด้วยแต่ปัญหามันคือว่าเรายังมีรายรับไม่พอที่จะมา support รายจ่ายที่จะเกิดขึ้น
ตอนนี้ความคืบหน้า หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าตอนนี้อยู่ตรงไหนนะครับ
ในขณะนี้ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพีรพันธ์นะครับได้ส่งส่งเรื่องเข้าไปที่ครม.แล้วอยู่ในขั้นตอนที่ทางครม.นั้นเนี่ยจะขอความเห็นประกอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมบัญชีกลางสำนักงบประมาณรวมไปถึงกระทรวงการคลังคงต้องรอดูว่า งบประมาณประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านนั้นเนี่ยจะสามารถบริหารจัดการได้หรือไม่อย่างไรนะครับ
เบื้องเบื้องต้นคาดว่าถ้าไม่ติดขัดอะไรเนี่ยสามารถ เริ่มได้เมื่อไหร่ครับ หนึ่งพันบาท
คือถ้าไม่ติด
ครับ
นะครับเราเสนองบประมาณปีหกเก้านะครับก็คือหนึ่งตุลาเนี้ยถ้าไม่ติดอะไรแต่ต้องเรียนว่าอย่าเพิ่งไปลงข่าวว่าหนึ่งตุลาหกเก้าพี่น้องผู้สูงอายุจะได้ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าโดยกระทรวงพม.เพราะตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาอยู่นะครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้หลายคนรอคอยแล้วก็ติดตามนะคะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ